สวัสดีครับ ผมช่างก้านนะครับ ช่างกุญแจจังหวัดปัตตานี ผู้ให้บริการด้านกุญแจแบบครบวงจรในจังหวัดปัตตานี สำหรับวันนี้ผมก็มีเคสทำกุญแจรถยนต์ยี่ห้อ Ford Fiesta ปี 2013 ตามผมมาเลยครับ ปัญหาที่เจอวันนี้นะครับก็คือลูกค้าก้านกุญแจหักนะครับ จะต่อแล้วก็จะไขให้ได้โดยการใช้วิธีเอาน็อตมาไขเพื่อให้มันแน่นนะครับ ก็เลยไปโดนชิปข้างในนะครับทำให้ชิปข้างในแตกนะครับ พอแตกอย่างนี้นะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถติดได้นะครับ ช่างก้านก็เลยลงโปรแกรมให้ใหม่นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นดอกนี้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทติดนะครับ โอเคนะครับ นี่จะมาเช็คให้ดูอีกทีนะครับสำหรับชิปที่แตกนะครับ เดี๋ยวมาลองอ่านชิปดูนะครับ ตอนนี้ มันจะไม่ขึ้น มันจะไม่พบชิปเลย เพราะว่ามันเสียหายไปแล้ว แล้วก็มาดูตัวใหม่กันนะครับ ตัวนี้ที่ทำใหม่ เนี่ยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเคสวันนี้ พอที่จะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้หรือไม่ครับ โอเคครับสำหรับท่านใดในพื้นที่จังหวัดปัตตานี มีปัญหาด้านกุญแจ ก็สามารถติดต่อตามที่อยู่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และสำหรับเคสหน้าช่างก้านจะมีอะไรมาแนะนำอีก ก็รอติดตามในคลิปถัดไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างก้านก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับ